ระบบนิวเมติกและระบบไฮดรอลิกต่างกันอย่างไร วันนี้น้อง PHA จะพามาดูระบบนิวเมติกและระบบไฮดรอลิกต่างกันอย่างไร ระบบนิวเมติก หนึ่ง ความดันใช้งานประมาณ หก บาร์ ไม่เกิน สิบ บาร์ ถ่ายถอดกำลังงานได้น้อย สอง ลมอัดมีการยุบตัวเมื่อมีอุณหภูมิเปลี่ยน หรือแรงกดทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ไม่สม่ำเสมอ สาม ลมอัดสะอาดไม่ต้องมีท่อไหลกลับ สี่ อุปกรณ์มีขนาดเล็กและราคาถูก ห้า ไม่เกิดอันตรายหากเกิดอุบัติเหตุ เพราะลมอัดไม่ติดไฟและไม่ระเบิด หก อุณหภูมิใช้งานสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เจ็ด ต้องมีอุปกรณ์ช่วยผสมน้ำมันหล่อลื่น ระบบไฮดรอลิก หนึ่ง ความดันใช้งาน หกสิบ บาร์ ถ่ายถอดพลังงานได้มาก สอง น้ำมันมีความหนาแน่นมากกว่า โอกาสยุบตัวมีน้อย